สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย vtec Gear Auto คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สาม สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเพิ่งปรับราคาลงมานะ มีกุญแจสำรองครบเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ รถขับดีเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รายรับรวมได้นะ ถ้าเงินเดือนไม่ถึงเอารายรับรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันมากๆเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ vtec นะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รีบๆเข้ามาดูเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ Airbag คู่นะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda Civic เอฟ ดี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย vtec Gear Auto คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ